โลก ไม่เพียงแต่มีสิ่งมีชีวิตนับล้านประเภทเท่านั้น โลกจะเป็นดาวสีครามอันสวยงาม แต่ทว่าบนดาวดวงนี้ มีสัตว์ถึง 2,580 ชนิด กำลังประสบกับปัญหาการสูญพันธุ์อยู่ ขณะนี้พวกเราต้องลุกขึ้นสู้แล้ว เพื่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลายและเพื่อตัวเราเอง
ขบวนการเหมียวเหมียว
リボンを結んで笑ってみたら変わった私になれた気がした。小さな勇気が自信になる。あなたに会うまで忘れてた。女の子はみんな無敵になれる。特別な魔法を知ってるの。
วันนี้สนุกมากเลยนะ
เหรอคะ
เอ๊ะ
อืม
อะไรอ่ะ โอ้โอ้
ว้าย
ฮะ นั่นเองละ
ตอน พวกคนสุดท้ายหมาป่ามายาผู้โดดเดี่ยว
แย่แล้วล่ะค่ะแย่แล้วค่ะแย่แล้ว
ฮะ
นี่อะไรเหรอคะ ดูนี่สิคะ
อะไรเหรอ เรื่องลึกลับของเมืองสาวสวยปริศนาออกโรงกำจัด monster กลางดึกเอ้ยมันอะไรกันล่ะเนี่ยฮะ
ต้องมีใครมาแอบถ่ายรูปคนใดคนหนึ่งในกลุ่มพวกเราได้แน่เลยค่ะโอ้ยถ้าตัวจริงถูกเปิดเผยแล้วก็ต้องถูกแกล้งอีกแน่ๆเลยล่ะ
ใครกันแน่ที่ต้องเป็นฝ่ายกลัวกันน่ะ เอ้ยแต่ว่าจะทำยังไงกันดีล่ะถ้าหากคุณอาโอยาม่าเกิดรู้เรื่องเขาแล้วก็
ไม่ต้องเป็นห่วงไปแล้วค่ะพี่สาวในรูปเนี่ยต่างไปจากทุกคนเลยนะคะดูสิ
เออ
เอ๊ะดูนี่ให้ดีสินี่ไง
อ๋อ
เฮ้ยนั่นมัน
รูปถ่ายตอนไปบ่อน้ำแร่ ถ่ายรูปแบบนี้เอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ย
แตนแตน
เกินไกล
เอามาทำอะไรกันน่ะ
ตัดรูปเหรอ
แตน พี่อิจิโกะน่ะเอ๊ะอ้วนกว่าในรูปนี้อีกนะเห็นมะ
เฮ้ย ช่างเถอะนะ
และพี่เลตัสก็อึมกว่าในรูปอีก อุ๊ยอึมอะไรกันล่ะคะ พี่มิ้นก็ตัวไม่สูงเท่า ดังนั้น ก็ไม่ใช่ใครสักกันหน่อยหนึ่งนี่นา
ยังไงฉันก็อ้วนนี่
ที่บอกว่าอึมนี่หมายถึงอ้วนละสิใช่หรือเปล่าคะ
เฮ้ยยังไงก็สบายใจไปเปลาะหนึ่งแล้วล่ะแต่มันรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้
นอกจากนั้นในสถานที่ตามข่าวนี้ก็ไม่ได้เขียนว่ามีการต่อสู้ซะด้วยสิคะ
นั่นน่ะสิงั้นเป็นใครกันล่ะเนี่ย ฮะ
อ๋อ
หรือว่าบางที
อาจจะเป็นพวกคนที่ห้า
พวกคนที่ห้า
มีอะไรกันเหรอ
เอ๊ะ
มีเรื่องอะไรกันน่ะ
พวกคนที่ห้ายังไงล่ะคะนี่ไง
อ๋อ อ๋อ นั่นนี่มัน
อะไรกันมิ้นพอจะรู้จักเหรอ
ไม่เลยไม่รู้จักเลยไม่รู้จักจริงๆอ๋อ อุ๊ยอ๋อ
อ้าย นั่นมันอะไรนะขอดูหน่อยที
ไม่มีอะไรหรอก
ขอดูหน่อยเถอะน่า
ไม่ได้
อ้ายยิ่งแอบซ่อนแบบนี้ยิ่งอยากดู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 
เอ้ยบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิไม่ให้ดูหรอกไม่ให้ดูไม่ให้ดู
ไม่
อ๋อ
ไม่นะไม่นะปล่อยนะปล่อยอย่าสิ
อยากดูขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อ๋อ
ได้มาแล้วล่ะ
อ้า
เอ๊ะ
เอ๊ะ
นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
หนังสือรวม
ภาพถ่ายดาราเหรอ
แล้วจะทำไมล่ะ
ทำไม
คุณมิ้นถึงได้
ก็แค่ลองซื้อมาดูเท่านั้นเองแหละ
ฮะ เอ้า
โอ้ย
ทำอะไรกับหนังสือรวมภาพถ่ายของท่านพี่ซากุระเล่มสำคัญของฉันกันเนี่ย
แต่เดน
ท่านพี่
ดูให้ดีสิ ตรงกันเป๊ะเลยเห็นมะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ฮะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย เงาที่งดงามราวกับเทพธิดานี่มัน ต้องเป็นท่านพี่ซากุระไม่ผิดแน่ๆเลย ใช่แล้วท่านพี่ซากุระนี่แหละคือพวกคนสุดท้ายของเรา ฟูจิวาระซากุระเกิดวันที่ 6 กันยายนราศีกันส่วนสูง 172 เซนน้ำหนัก 49 กิโลกรัมพูดได้หลายภาษาเช่นอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันและจีนกลาง แล้วก็ตอนนี้กำลังถูกจับตามองในฐานะนักแสดงดาวรุ่งระดับนานาชาติ ดูสิ ผมที่ดำสลวยเหมือนกับ black opal ดวงตาที่เป็นประกายดัง blue sapphire เรียวขาที่ขาวราวกับ white platinum ท่านพี่นี่แหละคือพวกคนสุดท้ายที่เรากำลังต้องการล่ะนักสู้ผู้กอบกู้โลกที่แท้จริงใช่แล้วทำไมที่ผ่านมาถึงไม่รู้ตัวเลยนะ
<laughs> มินเองก็คลั่งไคล้ดารากับเขาเหมือนกันเลยเนี่ย
ไม่ใช่หรอกท่านพี่ซากุระน่ะพิเศษออกไปนะคะจริงๆนะ
ไม่นึกเลยว่าคนที่คุณมิ้นหลงไหลอาจจะเป็นพวกคนที่ห้าของขบวนการเหมียวเหมียว นี่อาจจะเป็นพรหมลิขิตของพระเจ้าก็ได้นะเนี่ย
พอดีเลยทุกคนลองไปตรวจสอบดูก็แล้วกันนะ
เอ๊ะ
ไปคัดตัวไง
คัดตัวเหรอ ช่วยด้วย
มีคนมาคอยขัดขวางเพิ่มขึ้นอีกคนอย่างนั้นเหรอ
ครับ
พวกคนสุดท้ายของเจ้าพวกนั้นเหรอ
อาจจะใช่ แต่ว่ายังไม่ได้ตรวจสอบเลย รีบกำจัดไปโดยเร็วน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนที่การก็ลงมือไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
การคัดตัวผู้แสดงในละครเพลงคู่กับฟูจิวาระซากุระ ให้มาร่วมคัดตัวและตรวจสอบดูว่าคุณซากุระจะเป็นพวกเราหรือเปล่าอย่างนั้นเหรอคุณชิโร่ไงนั้นที่เข้าใจคิดจริงๆเลยนะคะ
ถ้าได้รับเลือกแล้วก็จะได้เล่นบทน้องสาวของท่านพี่ซากุระเลยนะเนี่ย
นี่ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันได้มาร่วมคัดตัวกับเขาด้วยเหรอเนี่ยแถมยังเป็นละครเพลงซะอีกนะ
ท่านพี่ซากุระมาดูด้วยนะอย่าทำอะไรเปิ่นๆออกมาให้เห็นสิรู้ไหม
แต่ว่าเฮ้ยนี่ถ้าหากว่าได้รับคัดเลือกแล้วก็อาจจะได้ถ่ายโฆษณา อาจจะได้ร้องเพลงเปิดตัวด้วย แล้วก็อาจจะได้เป็นดาราภายในพริบตาเดียวเอง
ขอลายเซ็นหน่อย
แล้วก็
อิจิโกะ กลายเป็นดาราดังไปซะแล้วสินะ ลืมฉันไปซะแล้วก็ โบยบินอย่างเป็นอิสระเถอะ
มาสยะคนบ้า
ฮะ
มาสยะ ถึงจะเป็นดาราก็ตามหัวใจของฉันก็ยังเป็นของเธอนะ อ้าวแหมอ๋อ
ตั้งใจหน่อยสิ
อ้าวแล้วกัน
ผู้เข้าร่วมคัดการคัดตัวทุกคน
เอ๊ะ
จากนี้ไปคณะกรรมการจะเข้ามากันแล้วนะครับ
นั่นมันคุณจุนยาโนะโคชิบะที่เป็นโปรดิวเซอร์นี่
อ๋อที่ลือกันว่าเข้มงวดซะจนทำเอาดาราหน้าใหม่ร้องไห้กันไปหลายคนแล้วสิคะ
และก็แขกรับเชิญพิเศษของวันนี้นะครับนางเอกละครเพลงเรื่องนี้คุณฟุจิวาระซากุโระ
นั่นน่ะเหรอฟูจิวาระซากุระ
ท่านพี่ซากุระตัวจริงด้วยล่ะ
เอาละขอเริ่มการคัดตัวเลยนะครับ หมายเลข15คุณไอซาวะมิน
ค่ะ
คุณมิ้นดูเครียดน่าดูเลยนะคะ
ก็คงจะเป็นเพราะว่าอยู่ต่อหน้าคุณซากุระที่หลงไหลอะ
แย่แล้ว มีลูกลิงที่พ่นไฟได้อยู่ตรงนี้
อะไรกันลูกลิงพ่นไฟได้
ลูกลิงพ่นไฟอย่างนั้นเหรอคะ
หรือว่าจะเป็นคิเมระอนิมาว้าย
อะไรนะ
มาที่กันเพราะบอกว่าเป็นเด็กประถมแบบนี้มันใจร้ายเกินไปหน่อยนะ
ปุริน
ปุรินเองก็อยากจะมาคัดตัวเหมือนกัน
โอ้ยอะไรเนี่ย นี่
ว้าย
ไฟไหม้หรอก
ยังไงอะยังไง
นี่ปุริน อย่าเที่ยวพ่นไฟสิ
ไปนะปุรินแสดงได้หลายอย่างนะขอบอกให้ดูนะนี่แน่นี่แน่เห็นไหม
ไม่กลเลย
หยุดนะ
เอาละต่อไปก็อย่างนี้ นี่เห็นไหมที่เขาก็กลางวันก็ได้ เรียกเขาให้นี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่
โอ๊ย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  ปุรินพอที
โอ๊ย ปุรินเองก็อยากจะคัดตัวเหมือนกันนี่นา
นี่
Are you trying to make fun of me?
มิสเตอร์คุชิบะต้องขอโทษด้วยนะครับ
นี่พวกเธอทำอะไรลงไปกันล่ะเนี่ยฮะอาจารย์โคชิบะโกรธใหญ่แล้วเห็นไหมเนี่ย
เอ้ยขอโทษด้วยค่ะ
ยกเลิกการคัดตัว
เอ๊ะมายกเลิกได้ยังไงฉันยังไม่ได้เล่นเลย
อะไรกันน่ะ
ขอโทษด้วยค่ะ แต่ว่าที่ผิดก็เด็กคนนี้กับฉันเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ฉันด้วยค่ะพวกเราสามคนจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
ให้คุณอาซาวะมินกับคนอื่นๆน่ะคัดตัวต่อเถอะนะคะได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้นะ
กลับกันให้หมดทุกคนนั่นแหละ
ขอเวลาหน่อยได้ไหมคะ
เออ
โอ้โห
อ๋อ
Oh, please have a seat. They are not making fun of you. This is just an accident.
Just an accident? Oh, it seems to me that they're wasting my time.
Well, they are trying to entertain you with a little show.
นี่มันเสียมารยาทอย่างแรง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ วางใจเถอะ
They are taking this very seriously. Nobody's trying to make a fool of you.
To me, seems very ridiculous and strange.
I'd like to ask you to take broad-minded view. I believe the thing that you considered strange and weird might bring you new.
โอ้ยอดเลย
พูดภาษาอังกฤษปลอเลย
But I would like to see your dancing first.
ฉันเหรอ <laughs> โอเค เข้าใจแล้วล่ะ มิสเตอร์โคชิบะรับปากว่าจะให้การคัดตัวดำเนินต่อไปค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ แค่มีเงื่อนไขว่าฉันต้องขึ้นไปแสดงเป็นตัวอย่างให้ชมกันนะคะ
ว้าว
ดีจังเลยนะคะคุณมิ้นค่ะ
เหมือนฝันไปเลยล่ะ นี่แหละท่านพี่ซากุระ
ยอดเลยทำไมถึงเต้นได้สวยขนาดนี้กันล่ะเนี่ย
ซากุระ ท่านพี่ซากุระคนที่ฉันชื่นชม มิ้น ท่านพี่ซากุระ พวกเราน่ะกำลังตามหาพวกอยู่นะคะ ท่านพี่น่ะมีปานเล็กๆอยู่ที่ไหนบ้างหรือเปล่าล่ะคะ นั่นแหละคือสัญลักษณ์ของพวกเราแหละค่ะ พูดเรื่องอะไรกันน่ะ ฉันก็แค่อยากให้งานเดินหน้าไปด้วยดีเท่านั้น ฉันน่ะ ไม่ได้ทำเพื่อช่วยพวกเธอสักหน่อยนะ เอ๊ะ อย่าได้ เข้าใจผิดไปละ
ก็เลยกลับมาโดยที่ไม่ได้คัดตัวอย่างนั้นเหรอ
อืม
เพราะคุณมิ้นนะท่าทางจะช็อกน่าดูเลยล่ะค่ะ
อ๋อเพราะไม่ใช่ฟูจิวาระซากุระอย่างที่ทำให้ใจเต้นมาตลอดอย่างนั้นสินะ
นี่อย่าพูดอย่างนั้นสิ ที่โรงงานนั้นเป็นคนสั่งให้ไปเองไม่ใช่เหรอ
พี่มิ้นคะ ปูรินต้องขอโทษด้วยที่ทำแบบนั้นลงไปอะค่ะ
ไม่หรอก มันไม่ใช่ความผิดของปุรินสักหน่อย
คุณซากุระไม่ใช่พวกเดียวกันจริงๆเหรอ
แต่ว่าถ้าอย่างนั้นในภาพนี้เป็นใครกันล่ะคะ อิจิกะตื่นเร็ว อิจิกะตื่นเร็ว
อะไรเหรอ
มีคำสั่งให้ทุกคนรวมตัวกัน พวกคนที่ห้าน่ะตกอยู่ในอันตรายอันตราย
เฮ้ยว่าไงนะ เหมียวเหมียวสตรอเบอรี่เปลี่ยนร่าง
เหมียวเหมียวมินเปลี่ยนร่าง
เหมียวเหมียวเลตัส เปลี่ยนร่าง เหมียวเหมียวปูริน เปลี่ยนร่าง
ที่นี่ใช่ไหม ที่ชิโรงงานได้แจ้งมา
ให้ความรู้สึกชอบกลยังไงอยู่นะคะ
ข้างในจะมีพวกคนที่ห้าอยู่อย่างนั้นเหรอ
ยังไงก็ต้องไปดูกันดีกว่านะไป
อืม อ๋อ ฮะ
นั่นมัน
ฮะ
คิเมราอนิมาคิเมราอนิมา
ฮะ
อะไรกันเนี่ยพวกเธอทำไมถึงรู้จักที่นี่กันล่ะ
คิช
ช่างมาเถอะนะ เอาละมาเริ่มงานเต้นรำกันเถอะ เต้นกันให้เต็มที่เลย พร้อมๆกับพวกอีกานี่แหละ
คนที่ห้าพวกคนที่ห้าไหนอยู่ไหนกันล่ะ
<laughs> สนุกกันจนเต้นไม่ออกเลยหรือไงอ่ะ
คิช ฮะ
<laughs> <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนสู่งานศพเพื่อนคนใหม่เลย แต่ว่าก่อนจะเริ่มงานศพ ก็ต้องให้ตายซะก่อนสินะ อ่ะ แล้วทำไมถึงนิ่งไปแบบนั้นล่ะทั้งที่ผ่านมาก็เล่นเอาซะลำบากแทบแย่เลยแท้ๆติดกับซะจนพูดอะไรไม่ออกเลยเหรอ ลงมาเลย
เหมียวเหมียวปอมเปลี่ยนร่าง จริงๆด้วยท่านพี่ซากุระนี่
อี แก พริบตาเดียวทำให้คิมิระอิกากลับสู่สภาพเดิมเลยนะ ไปเลยคิมิระอิกาเกรด
โอ้ยหลบหลีกได้สุดยอดเลย
ริบอน ลากุโรสเปีย
เมียปลอม คุณฟูจิวาระซากุระ
ท่านพี่น่ะ เป็นพวกคนที่ห้าของพวกเราจริงๆด้วยสิ ไร้สาระ เอ๊ะ ฉันไม่คิดจะจับกลุ่มกับใครหรอกนะ ขอโทษด้วย พวกพ้องอะไรนั่นน่ะ มันไม่จำเป็นหรอก อะไรกัน ทั้งที่อุตส่าห์ตามหาพวกคนสุดท้ายเจอแล้วแท้ๆเชียว ท่านพี่ หยุดนะ น่ารำคาญจริงๆ เด็กอย่างเธอเนี่ย อะไรกัน